สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อนี้ก็เป็นวันพุธที่ 20 ธันวาคม 2566 เนาะครับเนาะ ฟาร์มหญ้าไนโซนสกลก็บ่ได้อัปเดตมาโดนแล้วเนาะครับเนาะ ก็พอดีบ่ทันได้มีคิวนะครับ ก็มีลูกค้าเพิ่นสั่งจองไว้ล่วงหน้าเป็นเดือนแน่ก็มีนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็ลูกค้าเพิ่นก็มารับอยู่ที่ 200 โลนะครับเนาะ ก็พามาเบิ่งหญ้าไนนะครับ ที่บางส่วนก็ตัดไปแน่แล้วครับ บางส่วนก็ยังบ่ทันได้ตัดนะครับ ก็พามาเบิ่งนะครับ หญ้าไนเฮาค่อนข้างที่จะแก่จัดนะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการหญ้าไนแบบแก่ๆ นะครับ แต่ความจริงแล้วหญ้าไนประมาณ 1 เดือนหรือเดือนครึ่งนี่ก็สามารถที่จะทำการเพาะปลูกได้แล้วนะครับ ฟาร์มหญ้าไนก็รับออเดอร์มาจากพ่อค้าเพิ่นก็เดือนนิดๆ นะครับผม ก็เอามาทำการเพาะปลูกก็ติดดีอยู่นะครับ ดังนั้นก็พ่อแม่พี่น้องบ่ต้องกังวลเด้อ ถ้าได้หญ้าไนจากฟาร์มท่านใดแล้วในระยะเวลา 1 เดือนสิบ่ติด ติดแน่นอนนะครับ ถ้าเฮาดูแลน้ำได้นะครับผม ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง สำหรับท่านใดที่สนใจหญ้าไนนะครับ สามารถติดต่อสั่งจองกันเข้ามาเรื่อยๆ นะครับเนาะ เพราะว่าก็เริ่มมีลูกค้าหลายท่านติดต่อกันเข้ามานะครับ ก็ย้านหมดก่อนนะครับผม สำหรับออเดอร์ลูกค้าฟาร์มหญ้าไนนะครับ รอบนี้ตีประมาณ 5 ตันนะครับผม สำหรับท่านใดที่ต้องการเป็นตัน หรือว่า 500 กิโลขึ้นไปก็รีบสั่งจองกันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ขออัปเดตไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ